หลังจากในคลิปที่แล้วที่เราได้พาไปชมนิทรรศการ 160 ปีโรงกษาปณ์สิทธิการ และในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับคุณเจนวิทย์อภิชัยนันท์กรรมการบริหารสมาคมนักสะสมตราไปรษณียากรแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตามไปชมกันค่ะ
ในครั้งนี้นะครับเรามาร่วมงาน 160 ปีโรงกษาปณ์สิทธิการนะครับที่โรงกษาปณ์รังสิตนะครับเราเลยนำเอาเหรียญรางวัลนะครับและเหรียญที่ระลึกในงานแสตมป์นะครับที่ทางสมาคมมีนะครับแล้วก็จากผลงานการสะสมของทางผมนะครับมาร่วมจัดแสดงตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของทางเหรียญทองใหญ่นะครับในงานแสดงตราไปรษณียากรระหว่างประเทศครั้งแรกที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพนะครับเมื่อปี
อืม
2526 ต่อไปก็จะเป็นพวกเหรียญรางวัลของทางในส่วนตัวของผมนะครับอันแรกเลยก็จะเป็นเหรียญนะครับเป็นงาน แสดงตราไปรษณียากรเยาวชนโลกนะครับปี 2000 หรือว่า 2543 เหรียญนี้จะเป็นงานแสดงตราไปรษณียากรโลกนะฮะปี 2003 นะครับคือ 2546 อย่างหน้าเหรียญนี้ก็คือเป็นในส่วนของทางตัวกรรมการตัดสินนะครับ
อืม
การประกวดแสตมป์อันนี้เป็นงานแสดงตราไปรษณียากรแห่งชาติ
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นผู้แทนประเทศนะ commissioner นะครับในงานแสดงตราไปรษณียากรภาคพื้นเอเชียนะครับ
อืมถ้าเกิดว่ามีคนสนใจค่ะจะไปติดต่อสมาคมได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับ ครับก็มาที่สมาคมนะครับก็คืออยู่ข้างๆพิพิธภัณฑ์ตราไปรษณียากรสามเสนในนะครับ BTS สะพานควายนะครับไปง่ายมาสะดวกมากครับ
อา อ๋อวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลมากๆเลยค่ะ
ครับ ผม
และในคลิปถัดไปเราจะพาไปพูดคุยกับใคร รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวของสิ่งสะสมดีๆ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามช่อง Lecture Book สมุดบันทึกของนักเรียนรู้ไว้ได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ